สวัสดีครับ Let's go ชัวร์เรื่องเที่ยวเชื่อเรื่องทัวร์วันนี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับกรณีโฮลเซลเฮงซวยนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นณปัจจุบันและอะไรกำลังจะตามมานะครับ ซึ่ง วันที่ 28 กุมภาพันธ์จะเป็นหนึ่งในวันสำคัญของวงการเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือกรมการท่องเที่ยวจะ เรียกโฮลเซลเจ้านี้ไปพบนะฮะเพื่อสอบถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามข้อกล่าวหานี่จริงหรือไม่ ถ้าจริงก็จะมีบทลงโทษหนักพอสมควรนะฮะ ก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่จะมีการตัดสินและอาจจะใช้มาตราที่ ลงโทษหนักข้อนั้นด้วย รายละเอียดเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามกับ รายการใหม่ของผมนะฮะที่ทำร่วมกับ เพื่อนอีกคนหนึ่งในวงการคุณสมชายหรือที่เรียกกันว่าน้าดอยไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ นี่คือ Truth for Tour ความจริงเรื่องทัวร์เราจะให้ข้อมูลทุกแง่ทุกมุมเกี่ยวกับวงการทัวร์รวมไปถึงการแฉและการเปิดโปงความไม่ชอบมาพากลด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรก ซึ่งความจริงจะต้องมีผู้ร่วมรายการอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือน้าดอยอยู่ตรงนี้ แต่ว่าแกติดภารกิจนะครับไม่สามารถมาร่วมได้ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะรอได้ เพราะว่ามันมีวันสำคัญที่เรากำลังจับตามองอยู่อย่างใจจดใจจ่อนะครับ นั่นก็คือวันที่ 28 กุมภาพันธ์ วันนี้มันวันสำคัญยังไงนะครับ วันนี้คือวันที่กรมการท่องเที่ยวจะเรียกโฮลเซลเจ้าหนึ่งไปพบเพื่อ ขอข้อมูล หรือจะเรียกว่าสอบปากคำสอบสวนก็ได้ในพฤติกรรมที่โฮลเซลเจ้านี้ได้ทำและเกิดความเสียหายต่อลูกค้าต่อวงการทัวร์ก่อนจะมาถึงรายละเอียดของคำว่ามาตรา 24 ขอเท้าความก่อนนะครับว่า เรื่องราวที่มาที่ไปมันเป็นยังไง หลายท่านอาจจะได้ติดตามข่าวอยู่แล้วนะครับ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์เลยเนี่ย เอเย่น 10 บริษัทนะครับ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการกระทำของโฮลเซลเจ้านี้ ได้ไปพบกับอธิบดีกรมการท่องเที่ยวนะฮะที่กรมการท่องเที่ยว ถือว่าเป็นการพบครั้งแรกเลยนะฮะที่ได้ถึงตัวอธิบดีก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีการพยายามอยู่บ้างแต่ไม่เคยถึงอธิบดีนะครับ ก็ถือว่าเป็น วันสำคัญที่เป็นหลักหมาย เพื่อความเป็นธรรมของเอเย่นนะฮะที่ท่านอธิบดีให้เข้าพบ และวันนั้นเราก็ได้ เล่าถึงสิ่งที่พวกเราได้ประสบนะฮะอันนำมาซึ่งความเสียหายทั้งต่อลูกค้าและต่อเอเย่นเองจากการกระทำของโฮลเซลเจ้านี้ ซึ่งสัญญาณที่เราได้รับจากท่านอธิบดีก็ถือว่าเป็นบวกนะครับ เมื่อเทียบกับในอดีตที่ เรานี่ จะเรียกว่าพึ่งอะไรกรมไม่ได้เลยก็ว่าได้นะฮะก็เพราะว่าเวลามีปัญหาจากโฮลเซลเนี่ยลูกค้ามาร้องเรียนกรมก็จะให้เอเย่นไป รับผิดชอบไกล่เกลี่ยกับลูกค้านะฮะส่วนเอเย่นกับโฮลเซลก็ไปว่ากันเองทางศาลแพ่งนะฮะซึ่ง มันมักจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเวลาไปถึงศาลมันใช้เวลานาน อุทธรณ์แล้วอะไรก็แล้วนะฮะต่อให้เอเย่นเป็นฝ่ายชนะ ก็ยืดยาวนะฮะและบางทียอดเงินมันไม่ได้สูงขนาดที่ว่าโอ้โหคุ้มที่จะจ้างทนายจ้างจ่ายค่าธรรมเนียมศาลอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้ เอเย่นหลังจากรับผิดชอบไปแล้วก็แล้วแล้วกันไปนะฮะเรื่องมันก็จะเงียบไม่เคยที่จะสามารถเอาผิดกับต้นทางได้เลย ครั้งนี้ถือว่าเป็นสัญญาณบวกครั้งแรกที่เอเย่นได้รับนะฮะซึ่ง ผมเองกับนาดอยและอีกหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เป็นผู้ที่ทำให้เกิด การพบในวันนั้นขึ้นมา หลังจากนั้นท่านก็คงจะได้ทราบจากสื่อนะครับ เราเดินสายนะฮะตั้งแต่ไปที่กองปราบนะครับ แล้วก็ไปออกรายการโหนกระแส ไปออกรายการสถานีประชาชนที่ไทย PBS รวมถึงได้ออกPPTV ไทยรัฐต่างๆนะฮะสื่ออีกหลายฉบับ มันก็ทำให้เกิดการตื่นตัวในวงการว่าเกิดอะไรขึ้นทำอะไร ใครเป็น wholesale ที่เราเรียกว่าเฮงซวยเจ้านั้นนะครับ แต่ว่า เนื่องจากมีกฎหมายหมิ่นประมาทนะฮะแล้วก็โฮลเซลเฮงซวยเจ้านั้นก็พยายามใช้เรื่องนี้มาขู่ ว่าหมิ่นประมาทบ้างนำข้อมูลเท็จเข้า คอมพิวเตอร์ระบบคอมพิวเตอร์บ้างทำให้ ไม่มีการเผยชื่อออกมา แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตอนนี้ทั้งตลาดน่าจะรู้กันแล้วนะฮะ คือถ้าเราเข้าไปดูในกลุ่มไลน์ของ wholesale เจ้านี้เนี่ยก็แทบจะเป็นป่าช้านะครับ คือปกติถ้าเป็นห้อง wholesale อื่นนะก็จะมีการสอบถามนะฮะซื้อขายกันคึกคักมาก แต่ว่าของเจ้านี้คือเงียบกริบเลย ส่วนมากจะมีตะโกนอยู่ฝ่ายเดียวนั่นก็คือฝ่าย wholesale นั่นแหละที่ พยายามจะส่งโน่นนี่นะฮะแต่ว่าฝ่ายผู้รับ ข่าวสารก็จะนั่งเงียบๆคอยดูสถานการณ์ อันนี้ก็คือเป็นที่สังเกตได้ว่าตลาดเขารู้กันแล้วนะฮะ อันนั้นก็คือสิ่งที่ผ่านมาทีนี้วันที่ 28 นี้จะสำคัญอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูว่าไอ้มาตรา 24 เนี่ยเขาว่าไว้อย่างไร มาตรา 24 ตามพรบท่องเที่ยวฉบับนี้นะฮะระบุไว้ว่า ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวต้องไม่กระทำการใดอันจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่อุตสาหกรรมท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยว หรือนักท่องเที่ยว ส่วนบทกำหนดโทษของมาตรา 24 ก็คือจะเป็นมาตรา 82 ที่บอกไว้ดังนี้นะครับ ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 24 ต้องระวังโทษปรับ ไม่เกิน 500,000 บาท 500,000 บาทฟังดูเหมือนไม่มากนะครับ เมื่อเทียบกับความเสียหายที่เขาได้ทำไว้ ณตอนนี้เฉพาะเอเย่น11 รายนะฮะที่รวมตัวกันนะฮะซึ่งจริงๆต้องถือว่าเป็นส่วนน้อยเพราะว่ามีอีกเยอะมากนะฮะที่ได้รับผลกระทบแต่ว่าไม่ได้มารวมตัวกับพวกเราเฉพาะ 11 รายนี้เป็นนับเป็นผู้โดยสารนะฮะนับเป็นลูกค้าจำนวน700 กว่าคนยอดเงินประมาณ15 ล้านบาทนะครับ ทีนี้เมื่อเทียบกับบทลงโทษ 500,000 ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า 500,000 นี่คือทั้งก้อนหรือว่า ต่อกรณีนะฮะต่อกรณีหมายความว่าจะต้องคูณ700 กว่าคนนั้นหรือไม่อันนี้เราก็รอดูความชัดเจนนะครับ แล้วทีนี้วันที่ 28 จะเกิดอะไรขึ้นหากผู้บริหารของโฮลเซลเจ้านี้ไปพบ ที่กรมการท่องเที่ยวสอบสวนออกมาแล้วผิดจริง จะสามารถเข้าข่ายใช้มาตรา 24 และ 82 ได้หรือไม่ ถ้าได้ เราก็จะได้เห็นบรรทัดฐานของการใช้กฎหมายข้อนี้แล้วครับว่า แบบนี้เข้าข่ายนะครับและไอ้บทลงโทษ 500,000 ทั้งก้อนหรือต่อคนหรือต่อ Booking อันนี้เราก็รอดูนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้แต่ คาดคะเนนะฮะถ้าเป็นต่อคนจริงโอ้โหมันจะแบบว่า เรียกว่าหนักหนาสาหัสเลยนะครับก็เราอยากจะเห็นความเป็นธรรมเกิดขึ้นอย่างชัดเจนโดยเร็วก็ลองมาลุ้นกันนะครับว่าวันนั้นจะสามารถใช้มาตรานี้ลงโทษจริงได้หรือไม่ซึ่ง ยังไม่ถึงวันนั้นนะฮะณวันนี้ก็คือวันที่ 24 เนี่ย เราเริ่มเห็นสัญญาณแล้วนะครับว่าโฮลเซลรายนี้เริ่มดิ้นนะครับนั่นก็คือออกจดหมายให้กับเอเย่นผู้ได้รับผลกระทบบางเจ้านะฮะไม่ใช่ทุกเจ้าแต่ว่าเราเห็นนั่นก็คือเสนอที่จะ ผ่อนชำระเงินที่ค้างอยู่นะครับแต่ว่า ก็ยังมีลูกเล่นอีกนะครับจะผ่อนงวดแรกก็คือเมษายน ทีนี้ตัดสินสมมติว่าพบวันที่ 28 กุมภาแล้วบอกว่าจะผ่อนงวดแรกเมษา สมมติว่าผิด แล้ว เอเย่นยอมรับการผ่อน ทีนี้ เราก็รู้ครับว่ามันเป็นอุบายตื้นๆนะครับเขาอาจจะผ่อนงวดหนึ่งสองงวดหลังจากนั้นก็หายไปสมมติว่าเอเย่นทุกเจ้าเนี่ยยอมรับเงื่อนไขนี้นะครับเอเย่นที่เสียหายยอมรับเขาก็จะหลุด บทลงโทษอันนี้เพราะถือว่าตกลงกันแล้วไกล่เกลี่ยกันแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ผ่อนไปสักแป๊บหนึ่งเขาก็ เลิกทีนี้จะกลับมาใช้มาตรานี้ใหม่มันก็คงจะยากแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเอเย่นอย่าหลงกลนะครับและถ้าเกิดว่า 28 สมมุติตัดสินออกมาว่าไม่ผิดไม่เข้าข่ายทีนี้อย่าหวังเลยครับว่าจะมีการชำระแม้แต่กระทั่งงวดแรกนะฮะ ก็ เรามาเฝ้าดูกันนะครับมันจะเป็นการใช้มาตรานี้ครั้งแรกเลยกับ โฮลเซล ทัวร์นะฮะ ในตลาดบ้านเราก็มาดูกันว่ากฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่สิ่งที่คนเคยพูดว่ากรมการท่องเที่ยวเป็นแค่เสือกระดาษจะเป็นจริงตามนั้นหรือไม่ลองติดตามกันดูนะครับแล้วยังไงเราจะมารายงานผลขอบคุณสำหรับการชมนะครับกรุณากดไลค์และกดติดตาม เพจหรือช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ